ไทสัน ฟิวรี่ยังไม่ต้องการรีแมตช์ทันที โดยล่าสุดนั้นศึกล้มแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักในรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างไทสัน ฟิวรี่แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทกับทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิคแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ และ ไอ บี โอ ในรุ่นเดียวกัน ก็ได้จบลงไปด้วยชัยชนะของทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิคด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้โอเล็กซานเดอร์ อูซิคกลายเป็นแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นเฮฟวีเวทสำหรับรูปเกมการชกก็เป็นทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิคที่เดินลุกไล่ฟิวรี่เป็นส่วนใหญ่ แต่อูซิคก็โดนหมัดของฟิวรี่จนต้องหยุดชะงักอยู่เหมือนกัน แต่พอมาถึงยกที่ เก้า โอเล็กซานเดอร์ อูซิคก็สามารถระดมยิงหมัดใส่ไทสัน ฟิวรี่จนกรรมการช่วยไว้ทัน แต่ไม่ยุติการชกมีเพียงแค่นับถึง แปด เท่านั้น และให้ชกต่อจนครบกำหนด สิบสอง ยกไป และหลังการชกไทสัน ฟิวรี่เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาจะพิจารณาทางเลือกต่างๆก่อน แทนที่จะเรียกร้องให้มีการรีแมตช์ทันที ซึ่งฟิวรี่ได้กล่าวว่า ผมเพิ่งทะเลาะกัน ผมเพิ่งออกมา ผมยังไม่อยากคิดเรื่องชกมวยเลย ผมอยู่ในค่ายมาเจ็ดเดือนแล้ว ผมมาที่นี่เพื่อรับเงิน ตอนนี้ผมจะกลับบ้าน ไทสัน ฟิวรี่ยังได้กล่าวว่าหลังจากนี้เขาจะทำอะไรต่อไปว่าผมจะไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว พูดคุยกับภรรยาและลูกๆ แล้วดูว่าผมอยากจะทำอะไรต่อไป ผมไม่ได้ชกมวยเพราะผมไม่มีเงิน ผมชกมวยเพราะผมรักมัน ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ผมจะมีอายุ สามสิบหก ปี และผมก็ชกมวยมาตั้งแต่เด็ก การชกรีแมตช์ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะพิจารณาทางเลือกต่างๆ แทนที่เราจะรีแมตช์ทันที ไทสัน ฟิวรี่กล่าวนั่นเอง